ครับเป็นกำลังใจ
ก็มา เยี่ยมมาฝาก
วันนั้นมาฝนตก
ยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่าครับ อ่าลองมาทางนี้เลย อันนี้ก็
ไปไหนกันหมดละยาย
เขาไปทำงานมืดจ้ะ
ทำงานหมดเนาะไม่เป็นไรโสดตายายกับช่วยเหลือตายาย
จ้ะ
กับยายนั่นเด้อมา
นี่แหละ ต้น
เด็กน้อยอยู่อีกหลังนี่ใช่ไหมมาอยู่หลังนี่
นี่นี่อยู่หลังนี่คนเรียนหนังสือนี่ฉันมาเลี้ยงหลานนะคะ
หลังนี้วันวันที่มาวันนั้นนะครับ
อ๋อครับ
มาเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลน
ตรงทางที่
ครับ
ทางทางมามาตา
ยายต้องมายืนอย่างนี้ลูก
อืม
ไม่ <laughs> ได้ใส่เสื้อดิ
วันนี้ตายไม่เป็นไรใช้แสงยังไงยาย
ไม่เป็นไรยังไงแหละ ยังไงแหละงามเดี๋ยวแล้วยาย
อ่าจ้ะ
มานักเรียนมาเยือนด้วยมาจะได้มีนักเรียนมาด้วย
มาเร็วๆมามา
อ่าเป็นกำลังใจกันลูก
อ่ะยาย
อ๋อ
จับเลยครับยาย
ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง รูปครับกล้องใหญ่ครับหนึ่งสอง
พี่น้องเราก็มาเยี่ยมเยียนครับ
เอา ทำไมกระบอกลูกศิษย์ดาบอกคุณมามาเยี่ยมอีกแล้ว
จ้า
แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนหรือมาอยู่กับยาย
นี่หลังนี่ได้บ้างค่ะ
เนี่ยอยู่กับยายเลยเนี่ย
ไม่อยู่แล้วยายอยู่ตั้งหาจะมาเลี้ยงลูกให้เขา
อ๋อมาเลี้ยงลูกให้เขา
เลี้ยงลูกให้พี่สาวนิว
อืม อืม
นัทกร
ครับตอนนี้น้ำลดลงแล้วเนาะ
รถแล้วจ้ะ
ครับ โอเคครับก็ได้
แต่ครูก็มาอยู่
ไม่ตอนนั้นมาเนี่ยมา